วีธีการใช้เงินโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากจะใช้เงินเป็นและใช้เงินประหยัด เมื่อคุณมีความต้องการจะได้อะไรมาครอบครองเป็นของตัวเอง ให้คุณนำเงินสดนะครับจากธนาคารไปเบิกมา แล้วไปเดินเข้าอย่างศูนย์การค้าหน่วยงานบูธต่างๆ ที่ท่านต้องการที่จะเลือกซื้อหรือใช้ของสิ่งนั้นๆ เมื่อสรุปราคาตกลงกันได้แล้ว หลายๆคนสมัยเนี้ยครับจะยิงการ์ด คิว อาร์ Code หรือรูดบัตรต่างๆ มันก็สะดวกสบายและง่ายดาย ถ้าท่านเอาเงินสดให้พนักงานแล้วเรานับเงิน เราจะรู้เลยครับว่าสิ่งของที่เราต้องการและได้มาเนี่ยมันมีค่ามหาศาลที่เราจะเสียเงินตรงเนี้ย ที่เรารู้สึกเสียดายออกไปหรือเปล่า เนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่มันจะหน่วงเวลาทำให้เราเองครับประหยัดและไม่เสียเงินโดยที่ไม่ได้เกิดคุณค่าจากสิ่งของนั้นที่เราต้องการอย่างแท้จริง จึงมีคำนี้นะครับ อดีตจึงมีประสบการณ์ เพราะเมื่อวานจึงมีวันนี้ เราจึงฝากชีวิตไว้กับสติปัญญา อย่าฝากไว้กับโชคชะตาที่เรามองหาทั้งชีวิต กาลเวลามันอาจจะไม่ย้อนกลับมา แต่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มันเริ่มต้นได้แต่วันนี้ เรามาเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ